ใจ สุมไฟ ให้ลุกโชน
พวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง
งานอะไรไม่เคยหวั่นกลัวหาเลี้ยงชีพตัวครอบครัวอีกหลายคน รับอดนอนทำงานเช้าค่ำกำถูกเหยียด
ครอบครัวจะต้องยั่งยืน เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องนั้นได้จัด นี้ผ้าโพกหัวสีม่วง ขอเชิญพี่นี้นะคะพี่นี้จะทำให้รูปแบบออกมาสวยงาม ให้กับสื่อมวลชนสื่อมวลชนเราก็ขยายตัว อย่าตุ้ยนุ้ยเนาะมันไม่ได้หรอกแปดแถวเอาหกแถวงั้นเอาหกแถวขอโทษที่บอกไปเมื่อกี้
ถ้าท่านรับรองอนุสัญญาตัวนี้เมื่อไหร่นะคะท่านจะต้องมีการปรับกฎ
อย่าให้ ขาดตอน อย่าให้มีไฟแดง วันนี้เนื่องจากวันสตรีสากล ต้องเขียวตลอด ผู้หญิงกับประกันสังคม พี่น้องเอ้ย ที่ไหนไหนแล้วแล้วแล้วเลย เอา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  เอาเอามามามา
ก็จอด ได้หน้าตึกการศึกษาค่ะ ซึ่งหน้ากระทรวงศึกษาค่ะตอนนี้
แปดมีนาวันสตรีสากล